มาดูที่เรื่องสำหรับคนที่ชอบทานปลาแซลมอน
ค่ะ
ชอบทานปลาดิบหรือว่าชอบทานเนื้อดิบหมูดิบนะคะ
อืม
ทางคปภ.ค่ะเขาเชิญชวนประชาชนปรับเปลี่ยนวิถีไม่กินปลาดิบ วางแผนชีวิตด้วยกรมธรรม์ประกันภัยโรคมะเร็งท่อน้ำดีค่ะ สำนักงานคปภ.ร่วมกับสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดีมหาวิทยาลัย KHONKAEN และภาคอุตสาหกรรมประกันภัยค่ะจัดทำโครงการ1ภาค1ผลิตภัณฑ์ปรับเปลี่ยนวิถีไม่กินปลาดิบวางแผนชีวิตด้วยกรมธรรม์ประกันภัยโรคมะเร็งท่อน้ำดีนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ลดพฤติกรรมการบริโภคอาหารดิบในกลุ่มปลาน้ำจืดค่ะ ปลาร้า
ค่ะ
ข่าวนี้ต้องมาบอกชาวอีสานเลย
มาตอนเที่ยงเพิ่งทานมาปลาร้า
<laughs> สุกไหมคะ
สุกค่ะ
โอเคค่ะผ่านค่ะแต่ก็มีหลายคนเลยนะคะที่ชอบกินปลาร้าดิบชอบกินปลาดิบที่อยู่ในตระกูลปลาตะเพียนชอบกินปลาซิวปลาสร้อยปลาขาวจับมาจากคลองปุ๊บเอามากินเลยอันนี้ไม่ได้นะคะเขาจะส่งผลให้เกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีค่ะรวมถึงทางคปภ.เนี่ยเขามีการนำระบบประกันภัยเข้ามาบริหารความเสี่ยงให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตประจำวันของประชาชนโดยเฉพาะชาวอีสานให้ได้เข้าใจถึงระบบประกันภัยได้อย่างทั่วถึงค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ซึ่งโครงการนี้นะคะได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยให้มีความคุ้มครองผู้เอาประกันภัยค่ะที่มีรายงานการตรวจวินิจฉัยเอ็กซเรย์ช่องท้องด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์หรือที่เราเรียกว่า CT สแกนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รายงานการตรวจวินิจฉัยช่องท้องด้วยเครื่องแม่เหล็ก MRI หรือว่า MRCT ซึ่งได้รับการวินิจฉัยเป็นครั้งแรกค่ะว่าเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดีซึ่งเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่มีความคุ้มครองเป็นการเฉพาะราคาถูกด้วยน้ำฝนแล้วก็วงเงินความคุ้มครองสูงนะคะมีอัตราเบี้ยประกันภัยต่อปีแบ่งตามช่วงอายุดังนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือของบริษัททิพยประกันภัยจำกัดนะคะช่วงอายุตั้งแต่1-49 ปีเนี่ยค่าเบี้ยประกันภัย170 บาทต่อปีช่วงอายุ
อืม
50-90 ขออภัยค่ะ 50-59 ปี
ค่ะ
ค่าเบี้ยประกันภัย260 บาท ช่วงอายุ 60-65 ปีค่าเบี้ยประกันภัย400 บาทในกลุ่มนี้นะคะจะมีวงเงินเอาประกันภัยอยู่ที่
ค่ะ
50,000 บาทค่ะ
ค่ะ
ส่วนบริษัทต่อไปคือบริษัทประกันภัยวิวัฒน์จำกัดกลุ่มอายุ 1-49 ปีค่าเบี้ยประกันภัย250 บาท กลุ่มอายุ 50-59 ปีนะคะค่าเบี้ยประกันภัย350 บาทแล้วก็ในกลุ่ม 60-65 ปีเบี้ยประกันภัย550 บาทกลุ่มนี้วงเงินเอาประกันภัยอยู่ที่ 100,000 บาทเลยค่ะ
ค่าเบี้ยประกันภัยไม่แพงนะคะคือต่อปีเนี่ยเราจ่ายแค่ร้อยนิดๆแต่ว่าได้ความ
ค่ะ ใช่หลักร้อยก็โอเคนะ
คุ้มครอง 50,000 ถึง 100,000 บาทเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีอายุตั้งแต่
อืม
1 ขวบถึง 65 ปีสามารถซื้อกรมธรรม์ประกันภัยโรคมะเร็งท่อน้ำดีได้คนละ 1 กรมธรรม์เท่านั้นนะคะโดยสามารถติดต่อซื้อได้ที่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนหรือบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคปภ.ภาค 3 ขอนแก่น คือถ้าคุณผู้ชมไม่มั่นใจว่าเอ๊ะบริษัทนี้เนี่ยเขาเชื่อถือได้ไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือนอกจาก 2 บริษัทที่เราแนะนำไปแล้วเนี่ยถ้ามีบริษัทอื่นที่มีข้อเสนอที่น่าสนใจ
อืม
แต่คุณผู้ชมยังไม่มั่นใจ อันนี้ปรึกษาได้เลยค่ะ
ค่ะ อืม
ทางสำนักงานคปภ.ภาค 3 ขอนแก่นค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 043 244 280 ต่อ 108 นะคะ อีกครั้งนะคะ 043 244 280 ต่อ 108 ค่ะ
ค่ะหรือว่าจะโทรไปที่สายด่วน1186ก็ได้ค่ะอืม